สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
人が多い。いただ、お腹痛くなってきた。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยหลังจากที่ตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยเขามี quest ของอีเวนต์นะครับอัปเดตเข้ามาใหม่นะ จะเป็นด่านความยากสูงสุดนะครับของอีเวนต์ DJ Session Talk Show Lesson นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเคลียร์อีเวนต์ให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับ โดยทีมที่ผมใช้ผ่านเนี่ยจะเป็นทีมอะไรนะครับ แล้วก็แน่นอนก่อนที่เราจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความสามารถของบอสคร่าวๆด้วยนะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้จัดทีมกันถูกนะครับว่าเราจะต้องเอาทีมประมาณไหนไปใช้สู้กับบอสนะครับ โอเคก็นี่เลยครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็เคลียร์3ดาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าบอสตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างน่าปวดหัวนะ เพราะว่ามันใช้ดวงค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แน่นอนครับบอสอีเวนต์เนี่ยจะเป็นธาตุสีม่วงนะครับหรือ DST Type เพราะฉะนั้นตัวละครที่แนะนำให้พ่วงไปด้วยนะครับก็จะเป็นตัวละครสายสีเหลืองนะครับ MND นะ โดยตัวละครที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นทามากินะครับ อาจารย์ aisawa หรือว่า all might นะครับที่มีพลัง burst สูงๆไปเลยนะ ก็ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของบอสดีกว่า present ไมรอบนี้ความสามารถมันจะป่วน น่าปวดหัวสำหรับเรามากขนาดไหนนะสำหรับบอสในรอบนี้นะครับจะมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเพื่อนๆไม่มีลูกน้องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจาก passive ก่อนดีกว่านะครับสำหรับ passive เนี่ยบอสนะครับจะมีความสามารถในการเพิ่มความแรงของท่าไม้ตาย plus ultra move ทุกๆ turn นะครับนั่นหมายความว่ายิ่งเรายื้อสู้นานเท่าไหร่เนี่ยเวลาบอสใช้ท่าไม้ตายเนี่ยก็มีโอกาสปิดชีพเราได้ทันทีเลยนะครับ1ตัวละครนะเพราะว่าท่าไม้ตายของบอสเนี่ยจะเป็นท่าโจมตีเดี่ยวครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเขามีความสามารถในการต้านทานสถานะ เผาไหม้นะครับ burning แล้วก็เลือดออก bleeding ด้วยครับนอกจากนี้ถ้าเกิดบอสติดสถานะผิดปกตินะครับไม่ว่าอะไรก็ตามจะเพิ่มความต้านทานท่าล็อกท่า fear paralysis หรือว่าอัมพาตนะครับแล้วก็ freezing ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลำดับการใช้สถานะผิดปกติสำหรับบอสรอบนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเพื่อนๆนอกจากนี้นะครับบอสเขายังมี buff ช่วยเหลือเราด้วยนะเพื่อนๆนั่นก็คือถ้าเราโจมตีติด cri ได้เราจะได้รับเกจไม้ตายนะครับ plus ultra gauge เพิ่มขึ้นทุกคนเลยนะแต่ครับสิ่งที่น่าปวดหัวที่สุดในรอบนี้เนี่ยมันก็คือสิ่งตรงข้ามกับอันนี้เพื่อนๆคือถ้าเกิดบอสนะครับรับการโจมตีที่ไม่ติด critical 2ครั้งเขาก็จะลดเกจไม้ตายของเรานะครับทุกคนเลยลงนิดนึงด้วยนะซึ่งไอ้นิดนึงตรงนี้เนี่ยทำให้หลายๆครั้งนะครับถ้าเกิดใครที่เข้าไปเล่นแล้วไม่ได้อ่านความสามารถของบอสเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเกจไม้ตายของเราเนี่ยมันใช้ไม่ได้สักทีนะครับหรือว่าพอเกจไม้ตายเต็มแต่พอกดใช้จริงเนี่ยท่าไม้ตายมันไม่ออกนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องพยายามเอาตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีติด cri นะครับไปด้วยจะทำให้เคลียร์ง่ายขึ้นนะแล้วก็สุดท้ายนะครับเราจะสามารถลดความแรง skill ของบอสได้โดยการลด speed ของเขานะก็สำหรับสิ่งที่น่าปวดหัวของเพชรเซนไมรอบนี้นะครับจริงๆก็คือเหล่า passive ตรงนี้แหละเพื่อนๆต่อมานะครับ skill หลักนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น skill กดใช้นะถ้าบอสใช้ skill นะครับใส่ตัวละครสาย STR ABL หรือว่า INT นะครับสีแดงสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเนี่ยจะทำให้เป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยจะติดสถานะ Confuse นะครับหรือว่าสับสนด้วยนะเพราะฉะนั้น3สีนี้นะครับผมไม่ค่อย recommend ให้เพื่อนๆเอาลงไปด้วยนะ skill ต่อมานะครับบอสจะสามารถทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถหลบการโจมตีได้ 1 ครั้งนะครับแล้วก็ยังสามารถเพิ่มความแรงท่าไม้ตายนะครับ plus Ultra Move Skill Impact และลดความแรงของ Action Skill ของฝ่ายเรานะครับทุกคนได้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นท่า buff อีกท่านะครับที่ค่อนข้างน่าปวดหัวนะทำให้เราสามารถทำ damage ใส่บอสเนี่ยได้เบาลงนะครับส่วน skill ที่3นะครับจะสามารถเพิ่มความแรงท่าไม้ตายของตัวเขาเองนะครับ <laughs> โอ้โหเพื่อนๆบอกเลยคือ Present Mic เนี่ยจะเห็นได้ว่าทาง passive นะครับแล้วก็ Action Skill เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีแต่เพิ่มความแรงท่าไม้ตายทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าเกิดเขาได้ใช้ท่าไม้ตายเมื่อไหร่เนี่ยฝ่ายเราเนี่ยแทบจะบินแน่ๆนะครับ1ตัวเลยนะก็ถ้าเกิดใครที่เก็บ3ดาวเนี่ยต้องพยายามระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับและนอกจากเพิ่มความแรงท่าไม้ตายแล้วนะครับยังลดเกจท่าไม้ตายของศัตรูนะครับทุกคนที่ได้เปรียบสาย DST หรือว่าสาย สีม่วงด้วยนะครับนั่นก็คือตัวละครสายสีเหลืองนั่นเองนะแล้วก็สุดท้ายนะครับ plus Ultra Move เนี่ย ท่าไม้ตายจะทำให้เป้าหมายนะครับมึนงงถ้าเกิดตัวละครเป็นสายสีม่วงนะครับก็สำหรับท่าไม้ตายเนี่ยเอาจริงเพื่อนๆไอ สถานะมึนงงเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยส่งผลนะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาโดนเนี่ยมันก็บินแล้วนะครับคือตายเลยนะส่วนสุดท้ายนะครับ Destroy Mode ได้รับ buff หลบนะครับเมื่อเลือดเขาต่ำกว่า 20% แล้วก็ลดอัตราติด cri ของเป้าหมายทุกคนด้วยนะครับซึ่งไอ้ลดติด cri เนี่ยแหละเพื่อนๆทำให้เวลาเข้าสู่ Destroy Mode นะครับจะทำให้เราเนี่ยยิ่งฆ่าเขายากขึ้นด้วยนะโอเคก็หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆควรจะพกไปนะก็คือ 1. ตัวละครที่มีความสามารถในการลด speed นะครับทำให้ skill ของเพชรไมเนี่ยมันจะเบาลงครับแล้วก็อย่างที่ 2 เพื่อนๆควรจะพกตัวละครสีเหลืองไปนะครับเพราะว่าสามารถทำ damage ได้มากและตัวละครสีเหลืองที่พกไปเนี่ยตัวละครเหล่านั้นนะครับควรจะมีสถานะพวก seal นะครับ confuse พวกนี้เนี่ยจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะครับก็สำหรับตัวละครที่ง่ายที่สุดนะครับที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นคู่นี้เลยเพื่อนๆจะมีเป็นทามากินะครับแล้วก็อาจารย์ aisawa นะครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเอาตัว damage หนักๆนะครับเอาไปด้วยนะ1ตัวนะก็สำหรับผมเนี่ยก็จะเอาเป็น bakugo นะครับครบรอบ1ปีพ่วงไปด้วยแล้วกันเพราะว่า bakugo ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า damage โคตรหนักหน่วงนะที่สำคัญผมใส่การ์ดนะครับที่เหมาะสมที่สุดกับ bakugo ตัวนี้เลยนะก็จะเป็น mem จากอีเวนต์เดียวกันเลยครับก็สำหรับเพื่อนที่เอาไปนะครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมเอาเป็นอาจารย์ aisawa แล้วกันนะเพราะว่าท่าของอาจารย์ aisawa นะครับค่อนข้างแรงนะแล้วก็เพื่อนคนนี้เนี่ยเขาดูจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ aisawa เลเวล100แล้วก็ใส่ mem นะครับอันนี้เนี่ยเพิ่มความแรง skill โคตรเยอะนะมา โอเค มาครับ ก็ก่อนที่จะสู้นะครับบอกเลยเพื่อนๆสวดมนต์กันไว้ก่อนเลยนะ <laughs> ขอให้มันติดคีเยอะๆนะครับคือเราต้องภาวนาครับให้ช็อตปิดเนี่ยมันติด critical hit นะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะใช้ท่าไม้ตายไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวผมเปิดด้วยทามากิก่อนเลยครับ Chicken Shoot นะครับแล้วก็ อาจารย์ aisawa นะครับซีไว้แล้วก็ bakugo นะครับ Stun Grenade ท่าบายนะครับมา โอเคลด speed ไปก่อนนะครับลดความแรง skill ไปด้วย โอ้โหอาจารย์ aisawa seal ไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร bakugo ติดไหม bakugo ก็ไม่ติดครับ ไม่เป็นไรเพื่อนๆโอเคไมค์เขา buff ไปแล้วนะครับ ก็มา เดี๋ยวเราใช้ seal ของทามากิกันต่อครับ ล้าง buff ด้วย อาจารย์ aisawa เนี่ยคอยล้าง buff ก็ถือว่าช่วยลด damage ท่าไม้ตายของเพเซนไมได้เยอะเหมือนกันนะครับ มารอบนี้แหละเพื่อนๆ ติดไหม โอ้ไม่ติดหรือเปล่า ไม่เป็นไรตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือภาวนาให้ฮิตสุดท้ายเนี่ยมันเป็น critical hit ครับ คีโอเคคีสวยครับ แบบนี้รอดเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับจะเห็นได้ว่าถ้าเราปิดด้วยคีเนี่ยเราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับก็มาเดี๋ยวผม all in ไปเลยดีกว่า ใส่ไปให้หมดเลยครับ โอเคไม่ติดนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่ติดคีโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยสวยติดบอลนะครับ เรียบร้อยโคตรแรง bakugo 99,999 นะครับนี่คือท่าไม่ได้ชนะทางนะเพื่อนๆ ก็มาเดี๋ยวผม ulti ต่อเลยแล้วกัน โอเคบอกเลยรู้เรื่องแน่นอนแรงแบบนี้ มาครับ เหมือนเดิมนะครับ เราเข้าลูปเดิมตลอดอยู่เลย set skill เดี๋ยวทามากิ taunt ไปด้วยนะครับลด speed ลดความแรง skill โอเค ติด seal นะครับบอกเลยว่ารู้เรื่องแบบนี้ เดี๋ยวหลบหมดเลย ไม่เป็นไร เพเซนไมติด seal 2 turn นะครับผมว่าน่าจะปิดเกมได้นะแบบนี้ มาเพื่อนๆ all in ไปครับ ก็ถ้าเกิดมีตัวหยุดดีๆนะครับแล้วก็ดวงเข้าข้างเราเนี่ยบอลรอบนี้ก็ไม่ยากเกินไปนะเพื่อนๆ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ โอ้โห สบายๆนะ
人が多い。いただ、お腹痛くなってきた。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปลุยบอสอีเวนต์รอบนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีตัวละครไม่เหมือนผมนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปค้นดูนะว่าตัวละครใน ID ของเราเนี่ยมันมีตัวอะไรนะครับที่มีความสามารถใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ลองพยายามปรับใช้นะให้เข้ากับตัวละครที่เรามีมากที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องผ่านได้แน่นอนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。